สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับซูเปอร์คาร์สุดหรูที่หลายคนใฝ่ฝัน และเชื่อว่าชื่อเสียงของมันคงไม่มีใครไม่รู้จัก นั่นก็คือ Lamborghini รุ่นใหม่ปี 2026 ซึ่งเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากความสำเร็จในอดีต และยกระดับเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยกว่าเดิมแบบที่เรียกได้ว่าพร้อมท้าชนทุกซูเปอร์คาร์บนโลกเลยก็ว่าได้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ Lamborghini 2026 ยังคงเอกลักษณ์เส้นสายที่คมกริบ ดุดันและสปอร์ตแบบกระทบสายตาทุกครั้งที่มอง แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือการใช้วัสดุน้ำหนักเบาแบบใหม่คาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตเจเนเรชันล่าสุดทำให้ตัวถังมีความแข็งแรงมากขึ้น แต่เบากว่ารุ่นก่อนๆผลที่ตามมาคือสมรรถนะในการขับขี่ที่คล่องตัวและมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร บอกเลยครับว่าความรู้สึกแรกคือความหรูหรา ผสมความล้ำสมัยแบบอนาคตอินทีเรียของ Lamborghini 2026 ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดใช้หน้าจอแบบ OLED ขนาดใหญ่ที่รองรับระบบสัมผัสเต็มรูปแบบ และยังมาพร้อมระบบ AI ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถโต้ตอบกับผู้ขับได้ทันที ไม่ว่าจะสั่งงานด้วยเสียงหรือแม้แต่ท่าทางเล็กๆ ระบบนี้ก็สามารถตรวจจับได้หมดเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังอัลกันตาร่าคุณภาพสูงให้สัมผัสที่พรีเมียมและรองรับสรีระได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะตอนขับด้วยความเร็วสูง ยังให้ความมั่นคงและสบายไม่ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า พวงมาลัยเป็นอีกจุดที่ถูกปรับปรุงใหม่ ใช้ดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบตัดตรงด้านล่าง พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ครบครันไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับระบบเครื่องเสียง หรือการควบคุมจอแสดงผลดิจิทัลทั้งหมดอยู่ในมือเดียว มาตรวัดเป็นแบบ Full Digital ที่แสดงผลคมชัดระดับ 4K และสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอตามโหมดการขับ เช่นโหมดสปอร์ต โหมดคอมฟอร์ต หรือโหมดสนามแข่ง ในด้าน Performance นี่คือสิ่งที่ทำให้ Lamborghini โดดเด่นเสมอและรุ่นปี 2026 ก็คือบทพิสูจน์ใหม่ของคำว่าซูเปอร์คาร์ ตัวเครื่องยนต์เป็นแบบ V10 Hybrid Twin Turbo รุ่นใหม่ที่ให้พลังมหาศาลกว่า 850 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 2.6 วินาทีเท่านั้น และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์เป็นแบบ Dual Clutch 8 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ไม่มีอาการสะดุดการเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างต่อเนื่องและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับแรงบิดระหว่างล้อหน้าและล้อหลังอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจไม่ว่าจะขับบนถนนในเมือง ทางโค้งหรือแม้กระทั่งสนามแข่งเทคโนโลยีช่วงล่างใหม่ Adaptive Suspension ก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถปรับความแข็งอ่อนของโช้คอัพตามสภาพถนน ทำให้ขับได้ทั้งนุ่มนวลในชีวิตประจำวัน และดุดันในโหมดสนามแข่ง ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Lamborghini 2026 ก็ไม่ธรรมดาติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping Assist Adaptive Cruise Control ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของซูเปอร์คาร์ในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ทีนี้หลายคนคงอยากรู้เรื่องราคากันแล้วใช่ไหมครับ Lamborghini 2026 เปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาประมาณ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อเข้ามาในประเทศไทยราคาจะอยู่ที่ราวๆ 25-30 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและการปรับแต่งเฉพาะตัวของลูกค้า เพราะ Lamborghini ขึ้นชื่อเรื่องการ Customization อยู่แล้วใครอยากได้สีพิเศษลายเบาะเฉพาะตัวหรืออุปกรณ์เสริมสุดหรูก็สามารถสั่งทำได้ตามใจ พูดถึงในแง่ความคุ้มค่าแน่นอนว่ารถระดับนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็ว ความหรูหราและอยากได้รถที่สะท้อนตัวตน Lamborghini 2026 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดมันไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและรสนิยมที่ไม่เหมือนใคร สุดท้ายนี้บอกเลยครับว่าถ้าใครมีโอกาสได้เห็นตัวจริงหรือได้ลองนั่ง จะเข้าใจเลยว่าทำไม Lamborghini ถึงเป็นรถที่มีเสน่ห์เหนือกาลเวลา และยังคง